สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสูตรบาคาร่ามาแนะนำนะครับ สูตรที่ผมได้มานะฮะโอกาสถูก 80-90% นะครับ อย่างแรกเราต้องเลือกโต๊ะก่อนนะครับ ผมขอเลือกไปที่โต๊ะ 3 แล้วกันครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เข้าเกมที่โต๊ะ 3 ครับ ครับผมทุกคนเห็นไหมครับว่า สูตรเนี่ยบอกให้เล่นแดงนะครับ ผมใส่แดงเลยครับ ผมโอนเงินมา 1,000 บาท ผมใส่แดง 1,000 บาทเลยครับ สเต็ปของผมคือผมจะเล่น 2 ไม้ครับ ตามสูตร 2 ไม้แล้วผมพักครับ ถ้าผมได้ผมพักเลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับ น้ำเงินยังไม่มีแต้มนะครับ เรา 8 นะ น้ำเงินไม่มีแต้มเราป๊อกหรือเปล่าครับ เราป๊อกหรือเปล่า เรายังไม่มานะ น้ำเงินเขากี่แต้ม 3 แต้มนะ เราแต้มเดียวไม่เป็นไรขอมีแต้ม ยังไงฮะ นี่ไงฮะ 1,950 บาทนะครับ 8 หลังนะฮะแล้วดูตรงนี้ฮะรอสูตร มันหมายความว่าสูตรเนี่ยไม่รู้ว่าจะออกแดงหรือน้ำเงินนะครับสำหรับตานี้นะครับ ซึ่งการเล่นบาคาร่าเราไม่จำเป็นต้องเล่นทุกตานะครับ รอสูตรนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งเป้านะครับ ว่าในแต่ละวันเนี่ยเราอยากได้เท่าไหร่อยากบวกเท่าไหร่นะครับ แล้วถ้ามันถึงเป้าเนี่ยก็ให้ถอนเอาเงินไปใช้นะครับ ไม่ต้องเล่นต่อนะครับ แล้วสำหรับใครที่ฝากเข้าไป แล้วเปิดแรกเนี่ยคุณเสียเลยเนี่ย ผมแนะนำนะครับ คุณมีโอกาสสู้ได้อีกหนึ่งครั้ง เพราะดวงคุณอาจจะมาในเปิดที่ 2 แต่ถ้าเปิดที่ 2 คุณยังไม่มา ผมก็อยากแนะนำให้พักก่อนนะครับ อย่าไปฝืนครับ ไม่งั้นเราจะหมดเยอะครับ นะครับ อันนี้ป๊อก8นะฮะเราดูนะครับ ทุกคนดูตรงนี้ครับ นี่ครับ สูตรบอกแล้วครับ ให้เล่นแดงนะครับ และตานี้เป็นตาสุดท้ายของผม เพราะว่าผม จะเล่นแค่2ไม้ครับ ผมจะตามแดงนะครับ ผมจะตามหมดหน้าตักเลยครับผม 1,950 นะฮะ เดิมพันไปแล้วแบบ all in ครับ เหลือแค่หงายการ์ดแล้วรอกินครับผม มาครับ ทุกคนต้องช่วยผมลุ้นนะครับ เปิดนี้นะครับผมต้องมาครับ ผมเชื่อในสูตรครับ 80-90% ผมเชื่อว่าผมเจอเปอร์เซ็นต์นี้นะครับ น้ำเงินโอ้โหน้ำเงินหน้า9ทุกคนต้องช่วยผมเชียร์นะครับ น้ำเงินหน้า9น้ำเงินไม่ป๊อกนะครับ เรา7แต้มหรือเปล่า7แต้มครับ เรา7แต้ม น้ำเงินยังไงเอาน้ำเงินบอดเลยครับ 3,800 3,800 ทุกคนเห็นไหมครับ สูตรเนี่ยมัน 80-90% จริงๆ แล้วมันใช้งานไม่ยาก ทุกคนมาดูข้างหน้านี่ครับเซ็กซี่บาคาร่าสูตรมีทุกโต๊ะนะครับ แล้วทุกคนดูนะ ผมได้เงินมานะครับ 3,800 นะครับ ทุกคนดูนะครับ แล้วใครสนใจนะครับ สามารถทักไปขอสูตรฟรี ที่ลิงก์ตรงโพสต์นี้ได้เลยนะครับ ผมขอให้ทุกคนโชคดีครับ